กลับมาค่ะทุกคนนะคะ จากคลิปที่ผ่านมานะคะ ในหน่วยนี้ก็พูดถึงในเรื่องการหาพิสัยไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกันนะคะ ก่อนอื่นเลยมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกันก่อนนะคะ นั่นคือค่าที่ใช้วัดการกระจายของข้อมูลที่ได้จากการหารากที่สองของค่าเฉลี่ยของกำลังสองของผลต่างระหว่างค่าของข้อมูลแต่ละค่าจากค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตรงนี้มันคือการกระจายของข้อมูลนั่นแหละ แต่เป็นการกระจายให้อยู่ในรูปแบบของรากที่สอง เพราะฉะนั้นมันจะมีรูปลักษณ์เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปว่ากันในเรื่องของขั้นตอนนะคะสำหรับสัญลักษณ์ที่เราต้องเรียนรู้นิดนึงนะคะว่าสัญลักษณ์ที่ใช้แทนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตรงนี้เราจะใช้เป็นสัญลักษณ์รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง สัญลักษณ์ที่เราใช้คือตัว S ค่ะ S S นะคะ S ตัวนี้ใช้แทนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือบางตำราบางเล่มก็อาจจะใช้เป็น เอส ดี ก็มีนะคะ แต่ส่วนใหญ่สากลทุกวันนี้จะใช้แค่ S อย่างเดียวนะคะ S อย่างเดียวนั่นเอง ฉะนั้น S แทนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เวลาโจทย์สั่งให้หาจงหา S ให้หน่อย เราต้องรู้ทันทีคือหาอะไร ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเองนะคะทุกคน คราวนี้ค่ะ สิ่งที่เราต้องทราบลำดับถัดมานั่นคือ การหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่กับข้อมูลที่เป็นแบบแจกแจงความถี่นั้น มีหลักการและขั้นตอนอะไรกันบ้างไปชมกันเลยนะคะสำหรับหัวข้อแรกนะคะ หัวข้อที่หนึ่งตรงนี้จะขอพูดถึงการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนตรงนี้คืออาจารย์สรุปมาจากที่โจทย์มีการดำเนินการนะคะ ก็คือเขาเรียกอะไรนะ การที่เราจะดำเนินการสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันต้องมีขั้นตอนระบุชี้แจงให้มันชัดเจนเนาะนะคะ เพราะว่าถ้าไม่บอกขั้นตอนมันก็จะไปต่อไม่ได้ต้องพูดแบบนี้นะคะ โดยขั้นตอนที่อาจารย์สรุปไว้ให้พวกเรามีทั้งหมดสองขั้นตอนใหญ่ๆด้วยกัน ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ มาดูกัน ขั้นตอนที่หนึ่งของเราคือการหาค่าเฉลี่ย เออ ในเรื่องของการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตรงนี้ เราจะต้องอิงเกี่ยวกับเรื่องของการหาค่าเฉลี่ยเข้าช่วยกันด้วยนะคะ อย่าลืมเรื่องค่าเฉลี่ยนะ ฉะนั้นค่าเฉลี่ยยังมีความหมายในเรื่องนี้เป็นหลักใจความสำคัญกันเลย อาจารย์ต้องว่าอย่างนี้นะคะ โดยขั้นตอนแรกอาจารย์จะบอกว่าหาค่าเฉลี่ยหรือว่า x bar ของเราเสียก่อน แต่ถ้าไปเจอในกรณีที่ เขาไม่ได้กำหนดมานะ ในกรณีที่เขาไม่ได้กำหนดมาเนี่ย ขั้นตอนที่หนึ่งของหนูยังคงต้องอยู่นั่นคือหาค่าเฉลี่ย x bar กันก่อนนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่โจทย์ กำหนดค่าเฉลี่ยมาให้หนู ก็คือพูดง่ายๆว่าโจทย์กำหนดค่าเฉลี่ยมาให้อะใจดีมาก ใจดีจริงๆ เท่ากับว่าหนูสามารถกระโดดข้ามขั้นตอนที่หนึ่งมาเข้าสู่ขั้นตอนที่สองได้เลย นะคะ จริงๆแล้วอะเอาง่ายๆว่า ในการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอะเขาก็คือใช้สูตรนี้แหละ แต่อาจารย์ลำดับขั้นตอนมาให้เราให้มันเห็นเด่นชัดเท่านั้นเองนะคะว่าขั้นตอนที่หนึ่งคือการหาค่าเฉลี่ย x bar ก่อนนะคะ พอได้ค่าเฉลี่ย x bar เรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าสู่ขั้นตอนที่สองคือการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ได้จากสูตรที่ว่าเดี๋ยวจะพูดถึงกัน แต่อีกในกรณีหนึ่งคือในกรณีที่โจทย์กำหนดค่าเฉลี่ยมาให้ ก็คือหนูก็ไม่ต้องไปนั่งหาค่าเฉลี่ยแล้ว หนูก็แค่ข้ามขั้นตอนมาเข้าสู่ขั้นตอนที่สองเลย คือการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเอง โดยสูตรที่เราใช้นะคะ จะอยู่ในรูปลักษณ์ที่ว่า s เท่ากับ square root summation วงเล็บ xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วหารด้วย n ใหญ่ นะคะ นี่คือสูตรในการหา ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเอง โดยที่ส่วนเบี่ยงเบนจะติด square root แสดงว่าคำตอบสุดท้ายต้องถอดรากที่สองด้วยหรือว่าถอด square root ด้วยนะจ๊ะทุกคน คราวนี้มาดูค่ะ สัญลักษณ์ในสูตรตรงนี้หมายความว่าอะไรกันบ้างมาดูกัน ในสูตรตัวนี้นะคะ ในสูตรตรงนี้ที่เราพบเนาะ มันก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อืม เดี๋ยวขอเพิ่มเข้าไปหน่อย อีกตัวหนึ่ง อ่ะ มาค่ะทุกคน ในสูตรนี้นะคะ จะมีตัวแปรที่เป็นองค์ประกอบหลักสำคัญที่เราเห็นเด่นชัดเนาะ ก็ได้แก่ s xi x bar แล้วก็ n ใหญ่นะคะ โดยที่ s ตรงนี้แทนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน s มันยังไงก็ต้องแทนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะ มันเป็นคำจำกัดความไปแล้วนะคะ ส่วน summation ตรงนี้ใช้แทนคำว่าผลรวมหรือผลบวก ไม่ใช่ตัวแปรนะคะ summation เนี่ย เป็นแค่สัญลักษณ์แทนการกระทำเท่านั้นเอง ต่อไปตัวแปรที่สองค่ะที่เราพบคือ xi xi ใน เรื่องนี้ในส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานข้อมูลแบบไม่แจกแจงจะใช้แทนค่าของข้อมูลแต่ละตัว ทำไมต้องใช้คำว่าค่าของข้อมูลแต่ละตัว อันนี้อาจารย์พูดบ่อยมากเลย ด้วยความที่ว่า xi ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว xi มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มันต้องมีหลายๆตัว เขาเลยต้องใช้คำว่าค่าของข้อมูลแต่ละตัวนั่นเอง ต่อไปค่ะ n ใหญ่ n ใหญ่ในสูตรข้อนี้ใช้แทนจำนวนของข้อมูลที่เกิดขึ้นนะคะ และสุดท้ายค่ะ คือ x bar x bar ใช้แทนค่าเฉลี่ยนะคะทุกคน x bar แทนค่าเฉลี่ย เพราะว่า x bar เนี่ยผ่านมาแล้วเนี่ย อีสัญลักษณ์ x i n ใหญ่ x bar เนี่ยผ่านมาหมดแล้วนะคะ มันอยู่ในเรื่องอะไร อยู่ในเรื่องการหาค่าเฉลี่ยไงทุกคนนะจ๊ะ อ่ะ ฉะนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่างในการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่กันนะคะ นั่นคือตัวอย่างที่แปด ฉะนั้นเดี๋ยวเราขอไปเจอกันในคลิปถัดไปนะคะทุกคน